Final Destination นะครับ ภาคนี้ภาคที่ หก ทุกคนพูดเหมือนกันว่าดีกว่าทุกภาคที่ผ่านมา เนื้อเรื่องจะแยะแหวะเสียวขนาดไหน ต้องดูโรงหรือเปล่า คลิปนี้มาคุยกัน สรุปสั้นๆเกี่ยวกับแฟรนไชส์นี้แล้วกันนะครับ คือ Final Destination เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่คนตายเยอะมาก แต่ว่าจะมีตัวเอกอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่สามารถเห็นเหตุการณ์ได้ล่วงหน้านะครับทำให้ตัวเขากับเพื่อนๆเขาเนี่ยรอดแต่พอรอดแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นการผิดแผนของความตาย อีความตายของแฟรนไชส์เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่วางแผนได้คิดเป็นนะฮะพอมีอะไรผิดแผนไปเนี่ยอีความตายมันจะแบบหมั่นไส้แล้วมันก็จะมาไล่เก็บแต่ละคนให้หมดนะครับแล้วความตายแต่ละคนเนี่ยจะสยองกว่าตอนแรกอีก ซึ่งอันนี้คือที่ผ่านมานะครับห้าภาคผมพูดเลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะฮะเป็นเหมือนรีเมคของรีเมคของรีเมคอีกทีหนึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยต่างกันน้อยมากนะฮะมันจะมีเหมือนกฎระเบียบใหม่ๆของความตายมีแบบอ่านลำดับนะอันนี้ตายก่อนตายหลังเฮ้ยมองเห็นด้วยว่าไอ้คนนี้จะตายยังไงอะไรเงี้ยคือมีเพิ่มมานิดหน่อย แต่ภาคนี้จะต่างออกไปนะฮะจะ advance ขึ้นมาหนึ่งขั้นก็คือจะมีคนหนึ่งเนี่ยที่รอดจากความตายได้เมื่อประมาณ ห้าหกสิบ ปีก่อนจนมีลูกมีหลานก่อเกิดทายาทเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่อีความตายเนี่ยมันยังเล็งอยู่มันยังหมั่นไส้อีนี่อยู่เพราะฉะนั้นเขากับครอบครัวเขาเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับอีความตายเนี่ยมันเลยจะมาล่อไอ้พวกเนี่ยให้มันโคตรเง่าตายกันให้หมด เนื้อเรื่องเนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ใช่จุดแข็งของแฟรนไชส์นี้นะฮะคือถ้าเกิดทุกคนลด ไอ คิว ตัวเองลงมาครึ่งหนึ่งถ้าถ้ามีให้ลดนะฮะ แล้วคิดตามหน้าหนังตัวละครแบบตรงๆเนี่ยเฮ้ยมันจะ make sense นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแอบคิดวอกแวกเพิ่มไปจากหนังขึ้นนิดนึงเนี่ย ผมว่าอันเนี่ยจะเริ่มแหม่งๆละ มันเริ่มมีอะไรไม่สมเหตุสมผลบางอย่าง มันเริ่มมีอะไรที่แบบทำไมมึงไม่ทำอย่างนั้นวะชื่นชมนิดนึงก็คือภาคเนี่ยมีการสร้าง character ตัวละครที่ดีกว่าภาคก่อนๆมากๆนะฮะภาคก่อนเนี่ยผมพูดเลย character ทุกตัวเนี่ยมีอยู่แค่สองแบบ หนึ่งคือแก๊งที่เชื่อตัวเอกนะครับก็จะแบบโอ้โหพยายามไม่อยากตายทำนู่นทำนี่กลัวไปหมด กับแบบที่สองคือไอ้พวกที่แบบไม่เชื่อนะครับแบบมึงพูดอะไรวะไร้สาระกูไม่เชื่อมึงหรอกกูใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ย character มีสองแบบถ้วน แต่ภาคเนี่ยมันจะ complex ขึ้นนิดนึงมันจะเริ่มมีตัวที่แบบอยู่กึ่งกลางตัวที่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งโดยเฉพาะ character ตัวหนึ่งคือเอริกนะครับผมเชื่อว่าใครดูจบมาแล้วเนี่ยจะชอบไอ้ตัวนี้แน่นอนสำหรับเนื้อเรื่องนะครับภาคก่อนๆเนี่ยผมอาจจะให้แค่สองดาวพอแต่ภาคเนี่ยมันดีขึ้นมาหนึ่ง step นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับโอ้โหตลาดหนังทั่วไปความสมเหตุสมผลความครบรอบการสร้าง character เนี่ยหนังเรื่องนี้ยังขาดไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปานกลางแล้วกันสามดาว นี้เนี่ยเหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาวิววิววิวนะฮะคือเหมือนว่าเราจะเดาได้แล้วนะว่าจะเกิดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหนังก็ปูมาด้วยนะว่าเฮ้ยหนึ่งกำลังจะเกิด สองกำลังจะเกิดสามกำลังจะเกิด แต่เสร็จแล้วเนี่ยวุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บห้าหกเจ็ดแปดมามั่วไปหมดหนังเนี่ยมันทำให้เราแบบลุ้นแล้วก็ตั้งใจดูไปกับมันมากฉากแหวะฉากเสียวแขนขาดหน้าหลุดตูดบานเนี่ยมาครบเหมือนเดิมนะฮะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของแฟรนไชส์นี้คือ ความตายของแต่ละคนเนี่ยมันครีเอทีฟมาก นะฮะเพราะว่าความตายเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนปีศาจมาฆ่านึกออกไหมมันจะเริ่มแบบอุ๊ยน็อตเริ่มแบบเกลียวหลวมไอ้นั่นล่วงลงมาทับไอ้นี่ไอ้นี่กระเด็นเข้าตาไอ้นู่นตายคือมันจะเป็นทรงนั้นความตายมันจะไม่ได้มาพุ่งโพล่งมันจะมาแบบแอบแอบเพราะฉะนั้นเรื่องความมันความสนุกเนี่ยผมว่าอันนี้ต้องให้สี่ดาว สำหรับเรื่องกระแสนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรดี Rotten Tomatoes นะครับฝั่งนักวิจารณ์ให้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Certified Fresh โคตรสด ฝั่งคนดูให้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกคนชอบหมด ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยได้ประมาณ เจ็ด ต้นๆนะฮะคะแนนยังไม่นิ่งซึ่งถือว่าสูงเลยนะฮะสำหรับหนังสไตล์นี้ หนังภาคนี้เนี่ยเว้นจากภาคล่าสุดเนี่ยสิบห้าปีนะครับซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ผมดูภาค หนึ่ง สอง สาม แล้วผม enjoy มากตอนนั้นแต่พอรู้ว่าภาค สี่ ภาค ห้า มันเหมือนเดิมเนี่ยผมก็เลยเลิกดูแล้วเพิ่งย้อนกลับมาดูไม่กี่วันนี้เองคนที่ไม่เคยดูภาคไหนมาก่อนเลยเนี่ยดูภาคนี้เข้าใจแล้วผมว่าสนุกกว่าคนที่เคยดูอีกมันมีการ reference ถึงภาคก่อนๆเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มันเริ่มแบบผูกโยงของทุกภาคเนี่ยเข้ามาสู่หลักการเดียวกันของความตายมากขึ้น อีกเรื่องนึงที่ต้องพูดถึงก็คือโทนี่ทอดนะครับเป็นตัวละครเดียวที่โผล่มาในหลายๆภาคเล่นเป็นสัปเหร่อคอยมาให้คำแนะนำตัวเอกนะครับว่าความตายหลักการเป็นประมาณไหนซึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโทนี่ทอดก็จากโลกนี้ไปนะครับทำให้ภาคเนี่ยเป็นภาคสุดท้ายของเขาแล้วก็ทุกวินาทีที่เขาโผล่มาในจอเนี่ยมันมีความหมายกับแฟนคลับมาก หนัง Final Destination Bloodlines ผมว่าคอหนังที่ชอบความสนุกตื่นเต้นเสียวเยี่ยวเล็ดเนี่ย ผมว่าเรื่องเนี่ยพูดเลยเต็มปากว่า ดูโรง ดูโรงเลยนะครับด้วยบรรยากาศจอใหญ่เสียงดังคนข้างๆรอบตัวเนี่ยผมว่ามันบิ้วให้หนังมันมีค่ามากขึ้นไปอีกแต่สำหรับใครที่ขวัญอ่อนไม่ไหวเนี่ยคือหนังมันไม่ได้ตุ้งแช่นะแต่ว่ามันจะเป็นความแยะแหวะเสียวบางอย่างนะครับซึ่งถ้าไม่ไหวเนี่ยผมว่าไม่เป็นไรไม่ต้องดูก็ได้นะครับแล้วก็เลี้ยวไปอีกโรงไปดู Lilo and Stitch ดีกว่า กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหนังตราตรึงนะครับคอนเทนต์ใหม่มาเรื่อยๆ